สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาชิมนะครับกับตัวนี้นะครับกับไส้อั่วจิ๋วนะครับก็ไม้ละ5 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะลองซื้อไปกินที่บ้านนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับไส้อั่วจิ๋วครับ โอเคครับทุกคนเราก็จะมาชิมกันเลยนะครับกับนี่นะครับไส้อั่วไม้จิ๋วนะครับนี่ไม้ละ5 บาทเองนะครับนี่เรามาชิมกัน อร่อยครับ โอ้นะ ตอนนี้ เหมือนกับว่า เขาอะ ทำมาตอบรับคนภาคกลางนะครับคือว่า ไส้อั่วเนี่ยมีความเผ็ดไหมมีความเผ็ดแต่มีความเผ็ดน้อยนะครับคือว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ภาคเหนือภาคกลางหรือว่าฝรั่งนะครับ แต่กินเผ็ดกันได้น้อยนะครับไอ้นี่ก็มีความเผ็ดอ่อนๆออกมานะครับแล้วก็ไม่ได้เผ็ดแบบที่เชียงใหม่อะที่เชียงต้องก็บอกว่าพี่อันอยู่ที่เชียงใหม่มาก่อนครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยรสชาติแบบ ความเผ็ดของที่เชียงใหม่พี่จำได้ไอ้นี่ถือว่าเผ็ดน้อยนะ แล้วก็ น่าเสียดายครับร้านนี้ไม่ขายไส้อั่วนะแล้วก็ไม่ขายข้าวเหนียวนะครับแต่พี่อันเจอร้านข้างๆขายข้าวเหนียวนะก็เลยซื้อมาชิม เข้ากันมากเลย ถ้ามีน้ำพริกหนุ่มเนี่ยสุดยอดแต่ร้านไม่มี โอเคครับ อร่อยอ่ะ เตรียมกัน ร้านนี้รับคนละครึ่งนะครับก็จ่ายไปครึ่งเดียว กินเพลินดีนะอันเล็กอ่ะ คือ ถ้าเกิดเทียบอันใหม่กับที่เชียงใหม่นะครับ มันจะใหญ่กว่านี้ ก็ถือว่ากินแบบเพลินๆไป ก็ใช้ได้ ก็ นะครับ ไปซื้อที่ถนนคนเดิน แต่ถนนคนเดินจังหวัดพี่อั้นอ่ะ คนเข้าได้คือคนฉีดวัคซีนนะครับ จะฉีด1เข็มหรือ2เข็มขอให้ได้ฉีดนะครับเข้าได้ ใครยังไม่ฉีดเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็มีการสแกนแบบปกติ มันก็เลยทำให้ คนไม่ค่อยเยอะนะครับถนนคนเดิน แต่โดยแง่หนึ่งก็ได้ความปลอดภัยอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราพูดมุมมองที่ เราเป็นพ่อค้าไง เราก็อยากได้ ลูกค้ามาเยอะๆครับให้คนเดินเยอะๆแต่ว่ายุคนี้มันโควิดระบาดเนาะ อะไรก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะ แล้วยิ่งใกล้เปิดประเทศแล้วด้วยนะครับ ความจริงอ่ะ ถ้าเกิดฉีดครบ2เข็มนะ กันสัก 60 หรือ 70% อ่ะเปิดจะไม่ว่าเลย อันนี้เหมือนกับรีบเปิดไปหน่อยนะครับ ก็ถ้าเปิดแล้วก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับทุกคน คงจะไม่พูดมากนะ ร้านนี้ก็ไม่มีผักเลย <laughs> ใครอยู่ภาคเหนือเนี่ยเราต้องมีครับ ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม ผักด้วย แค่หมูอย่างหนึ่ง เข้ากันเข้ากัน คือ กินไส้อั่วกับข้าวเหนียวอะ มันจะกัดขาดครับ มันอยู่ภาคเหนือจะรู้อะ เติมมาสองอย่างนี้ น้ำพริกหนุ่มสักหน่อยแค่หมูสักนิด ผักอีกนิดนึง ฟินเวอร์นะครับฟินเวอร์ ข้าวเหนียวหมด ก็เพื่อ หมดเวลาสนุกก็สิ <laughs> คือ เห็นอันเล็กเนี้ย รสมันจัดนะครับรสมันจัดนิดนึง ก็ ปิดคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วกันเพราะพี่ต้องไปซื้อข้าวเหนียวมานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย แต่จานเนี้ยกินเปล่าๆไม่ได้แต่อร่อยใช้ได้นะครับกับ ไส้อั่วไม้จิ๋วครับโอเคครับถ้าจบคลิปนี้แบบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับว่าคราวหน้าพี่จะพาไปกินร้านไหนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม